แคปเปิดได้ กว้างมาก สวยสวยไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะไฟท้าย ไฟถอยหลังนะฮะเขาออกแบบมาเหมือนกระติกเลยเห็นไหมมีเปิดปิดตรงนี้นะเปิดปิดเนี่ยเอาโหอะไร ยังอยู่นะจ๊ะ ไม่มีร่องรอยของการชนนะ สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆรถมือสองยโสธร วันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เป็นรถกระบะยกสูงด้วยเห็นแบบนี้รู้เลยครับ Mazda นะ ตอนนี้ที่มือผมเนี่ยจะเป็น หน้าเล่มนะสำเนาหน้าเล่ม เดี๋ยวเรามารับรถด้วยกันนะฮะดูรถด้วยกันแล้วก็ ตั้งราคาขายด้วยกัน ดีไม่ดีฟันธงกันตรงนี้เลยนะ คะไม่มีหมกเม็ดนะ ข้อมูลที่ให้มาเดินดูไปด้วยดูด้วยกันนะตัวนี้นี่ <coughs> Mazda BT 50 Pro ยกสูงนะครับ เป็น แคปเปิดได้ นะฮะ กว้างมาก สวยสวยดูตอนนี้เราดูด้วยสายตาก่อนนะสะอาดนะครับรถเข้ามาเนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยจะเห็นว่าสะอาดมากนะฮะ ดูที่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นกระจกไฟฟ้า นะฮะอันนี้ปรับกระจกมองข้าง พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ากระจก เลื่อนขึ้นเลื่อนลงซ้ายขวาส่วนตัวนี้เป็นตัวล็อกกระจก นะครับ สวยนะอ่ะมาดูกันต่อปั๊บเข้ามาตรงนี้นี่เราปิดนะ มือจับ โอเค กระจกมองข้างรุ่นนี้ เป็นรุ่นมาตรฐานนะฮะไม่มีไฟเลี้ยว อ่ะดูยางก่อนดูยาง โอ้ยางยังโอเคนะขับได้อย่างน้อย2 ปีนะ โอเคยางตัวนี้มากับรถหรือเปล่านะฮะรถยางตัวนี้เป็นปี 2018 โอ้มากับรถแน่นอนเพราะว่า ดูนะเพราะว่าในสำเนาคู่มือเนี่ยรถคันนี้จดทะเบียนปี 18 เห็นไหมยางก็ปี 18 มากับรถนะฮะ แล้วก็ ต่อไป บันไดข้างนะ ปกติ สติกเกอร์ Hi-Racer Mazda ถ้ายกสูงจะใช้คำว่า Hi-Racer นะครับ ไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะไฟท้าย ไฟถอยหลังนะฮะ BT 50 Pro นะฮะเป็นตระกูลของเขาแหละนะฮะ อ่ะดูสิผมเปิดดู อันนี้เป็น liner มากับรถมองไปที่ตรงด้านหลังจะเห็นว่ามีไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงนี้แล้วก็เสาอากาศ ถ้าลองมาดูตรงนี้ดูกระจกนะฮะมาดูกระจก สำคัญนะถ้าเราดูกระจกแล้วก็บนหลังคาเนี่ย ถ้ามีการทำมาเนี่ยมันจะมีรอยซิลิโคน เยิ้มไม่สวยนะอันนี้ดูแล้วนี่เดิมมาหมดนะฮะ ตัวของเบาะนั่งของ Mazda เนี่ย เดี๋ยวเราจะดูว่ามันกว้างขวางเอนได้ขนาดไหนนะฮะ นะฮะ กว้างมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้ดูภายในห้องโดยสาร รถสะอาดรถดีมีการรักษาหรือเปล่าดูที่พรม ข้างบนด้วย บางคันเนี่ยจะมีคราบเลอะคราบสกปรกอันนี้ถือว่าเจ้าของรถดูแลไม่ดีแต่อันเนี้ย สะอาดเลยนะ ส่วนที่โดยสารด้านหลังนะครับ ข้อดีของ Mazda BT เนี่ยช่องเก็บ อะไรเขาจะออกแบบมาดีกว่ายี่ห้ออื่นนะปกติแล้วถ้าเป็นพวก Isuzu หรือว่า Toyota เนี่ยมันจะเป็นแค่ไม้กระดานแล้วก็ผ้ากำมะหยี่เปิดปิดแปะไว้แต่อันเนี้ยของ Mazda เนี่ย เขาออกแบบมาเหมือนกระติกเลยเห็นไหมมีเปิดปิดตรงเนี้ยนะเปิดปิดเนี่ยเอาโหอะไร ยังอยู่นะจ๊ะ อ๋อมาดูตรงนี้หน่อย ตรงส่วนตรงเนี้ย จะมีให้เราสามารถเสียบชาร์จ เครื่องใช้ไฟฟ้าบนรถได้ ไม่ว่าจะเป็นมือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรก็ได้นะฮะเสียบเข้าไป โอเคมา ด้านหน้า นะครับ ดูจาก สภาพสายตาแล้วเนี่ย ไฟ หน้า กันชนหน้าตรงนี้ ไม่มีร่องรอยของการชนนะ รถ Mazda BT อีกอย่างหนึ่ง เราจะสังเกต เช็คผมบอกวิธีเช็ครถทุกคันจะมีเลขคัสซีรถเห็นไหมตรงนี้นะฮะเลขตัวรถก็เรียกเลขคัสซี MM8UR มาเนี่ย Mazda จะอยู่ตรงนี้ ด้านหน้าสามารถเช็คได้ง่ายว่าตรงกันไหมนะ ตรงกันไหมเราดูเทียบกันนะถูกไหมสมบูรณ์ไหมนะครับ นี่วิธีการเช็คเบื้องต้นตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่อง ปั๊บเปิดขึ้นมา มาดูด้วยกัน เป็นไงครับ ผมกำลังจะมองหาอะไรมองหาสิ่งที่มันไม่ปกติ ตอนนี้ผมพยายามมองหานะผมยังหาไม่เจอนะว่าอะไรที่มันผิดปกติ เพราะที่ผมเจอตอนนี้มีแต่สิ่งปกติ มีแต่ความสวยงาม เต็มห้องเครื่องเขาหมดเลย เครื่องยนต์ Mazda MZCD นะฮะ เป็น เครื่องยนต์ที่ เขาบอกว่า 2,200 ลิตรประหยัดน้ำมัน อาจจะเป็นตัวแรกๆของตระกูล รถกระบะที่ทำออกมาในเครื่องยนต์ ซีซีเล็กแต่แรงม้า สูง 150 แรงม้านะคันนี้นะฮะ โอเคผมดูรอยผมดูอะไรแล้วทุกอย่างปกติหมดนะครับ โอเค ไม่มีร่องรอยของการชน ไม่มีร่องรอยของการซ่อม แม้กระทั่งเครื่องยนต์น็อตเดิม หมดไม่มีเยิ้ม โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องโดยสารกัน ชึบ ผมชอบนะห้องโดยสารของ Mazda BT เนี่ยข้อดีของรถที่มีห้องโดยสารกว้างเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ตัวรถที่ใหญ่ซุ้มล้อที่ใหญ่ทำให้เวลาคุณเดินทางไกลเนี่ยคุณไม่เหนื่อยเชื่อผม นะปิดประตูเข้ามาปั๊บ เปิดดูเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ให้ตายเถอะ เลขไมล์ครับผม 75,750 กิโลเมตร ว้าว ไม่น้อยอีกแล้วครับ แม่รายการมาอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทนะ รายการจริงๆเปิดแอร์หน่อยร้อนมากนะอากาศเดือนเมษานะ โอ้โห ไฟติดทุกอย่างนะครับอ่ะดูถุงลมนิรภัยเรามาดูความปลอดภัยนะ ด้านข้างคนขับนะมีถุงลมนิรภัยนะช่วยป้องกันเวลาเกิดอุบัติเหตุคนขับมีไหมคนขับก็มีนะครับผม อันนี้เป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าเลยนะครับผมบีบแต่หน่อยดิ ว้าวสุดยอดไปเลยพี่ ในส่วนของ คอนโซลหน้าฟรอนต์หน้านะ อันนี้จะเป็น
ที่หลวงพ่อพระมหาดูยัสสี
ไงฮะดัง นะฮะ โอเค เดี๋ยวดู อีกอย่างหนึ่งหลายคนงงนะเวลาขับมาสด้า กระจกไฟฟ้ามันจะอยู่ตรงนี้นะฮะเคลื่อนขึ้นเลื่อนลง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปรับนะฮะปรับ ไฟฟ้าซ้ายขวาทีเนี้ยส่วนปุ่มเนี้ยที่ผมเคยบอกไปตอนแรกนี่ก็คือตัวล็อกกระจกล็อกกระจกนะล็อกกระจกไม่ให้ขึ้นไม่ให้ลงนะผมล็อกนะอย่างเงี้ย นะฮะเนี่ยก็จะล็อกไว้นะกดไม่ขึ้นไม่ลงเนี่ยนะเห็นไหมทีนี้ แล้วล็อกประตูอยู่ไหนมันไม่อยู่ตรงนี้นะมันไม่มีนะหาให้ตายก็ไม่มีหรอก ล็อกประตูเวลาเราขึ้นเนี่ยอยู่ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหม ล็อกประตูนะเวลาขึ้นรถเซ็นทรัลล็อกกันนะ เนี่ยนี่คือล็อกประตูนะ กดล็อกหรือว่าล็อกเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับนี่อีกอย่างหนึ่ง ในส่วนของ การออกแบบคอนโซลหน้าของเขาก็จะดู เรียบๆธรรมดาทั่วไป โอเคเรามาดูที่เกียร์นะฮะระบบเกียร์ของเขาคันนี้เป็นระบบเกียร์6 speed นะ ฮะ1 2 3 4 5 6 speed ช่วยให้อัตราทด มีกำลังสูงขึ้น เร่งแซงสูงขึ้น เกียร์ถอยหลังเป็นระบบ shift นะฮะเกียร์ shift นะฮะยกขึ้นเนี่ยนะเวลาคุณจะเข้าเกียร์ถอยนะคุณจะต้อง shift ขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ดันไปข้างหน้าให้สุด นี่คือเกียร์ถอยนะ จะไม่เหมือนเกียร์ปกติทั่วๆไปนี่เป็นระบบเกียร์ manual ที่รถในปัจจุบันทำมา จะไม่ใช่เหมือนเดิมแล้วที่เกียร์ถอยผลักมาสุดแล้วก็ดึงลงมาเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของ ราคารถกันแล้ว เดี๋ยวผมดูราคาเลยมาตั้งขายด้วยกันเลยนะเพื่อนๆวิธีการตั้งราคาของเราก็เหมือนเดิมเลยนะครับเราจะอ้างอิงจากยอดจัดของธนาคารเป็นหลัก ราคา กลางยอดจัดอยู่ที่ 448,000 บาท แป๊บหนึ่งนะครับเราจะรู้ว่างวดเท่าไหร่นะ งวด 8,000 นะฮะ84 งวด ฟรีดาวนะอันนี้คือฟรีดาวนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆดาวงวดลดแน่นอนงวดก็จะลดลง ไม่มีปัญหา ขับฟรี3 เดือนเอาไปอีกเหมือนเดิมขับฟรี3 เดือนแถมค่าน้ำมันให้10,000ฟรีดาวไม่ต้องใช้คนค้ำ ทำสัญญาอนุมัติภายใน 24 ชั่วโมง 1 วันลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องเดินทางมารับรถเรามีบริการรถสไลด์ส่งไปถึงที่บ้านฟรี มาหาเรา โชว์รูมรถยนต์มือสองยโสธรจุฑาภัณฑ์ออโต้อยู่ในเมืองยโสธรห่างจาก3แยกโรงพยาบาลยโสธรมาแค่500 เมตรมาไม่ถูกโทรมาสิ add ไลน์ก็ได้เบอร์ผมก็ได้แสบป่าติ้ว 0653916928 ฟิป วันนี้ ได้รถดีอีกคันหนึ่งแล้ว นะฮะรถดีราคาถูก ทุกคนเป็นเจ้าของได้ง่าย ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ลาไปก่อนเดี๋ยว พรุ่งนี้มีรถคันไหนมาให้ดูอีก ผมเอารถเข้ามาเรื่อยๆรถดีๆ ชอบคันไหนจองจองจองทำสัญญารับรถ1 วันจบสวัสดีครับ